คลิปนี้จะพูดถึงการทำ regression ใน Excel นะครับ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ มี x กับ y นะครับสองตัวนะครับ x ก็เพื่อความง่ายผมก็จะให้ข้อมูลมาเรียงกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ จริงๆ x ไม่ต้องเรียงกันก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ก็ ให้มาเรียงกันนะครับ อันนี้ y ก็เกิดจาก x นั่นเองนะครับ ก็เป็น สมการเชิงเส้นนะครับ ก็คืออาจจะสองคูณกับ x บวกห้านะครับ ก็เป็นสองคูณกับ x ก็คือ a สองนะครับ บวกกับห้านะครับ ก็ ครอบสูตรมานะครับ คราวนี้สมมุติว่าเราไม่รู้ความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างสองตัวแปรนี้นะครับ เราต้องการให้ Excel เนี่ยช่วยหาให้นะครับ เราก็ เลือกตรงนี้ครับ ไปที่แท็บ Data นะครับ แล้วก็ เลือก Data Analysis นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันตอนแรกมันจะไม่มี เราก็ต้องไปเปิดใช้ก่อน ไปที่เมนู File นะแล้วก็ ไปที่ Option จากนั้นก็ไปที่ Add In แล้วก็ Manage Excel Add In แล้วก็กด Go นะครับ ก็ไปคลิกเลือก ตรงนี้ครับ Analysis toolpak นั้นก็กดโอเคนะครับ ปุ่มนี้ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ เราก็กดมาที่ตรงนี้ครับ Data Analysis นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ เลื่อนไปหานี่ครับ regression นะครับ เราก็กดโอเค เขาก็บอกว่าเนี่ยค่า y อยู่ในช่วงไหนนะครับ เราก็กดเลือกนะครับ นี่ก็คือค่า y นะครับ แล้วเราก็ถามค่า x นะครับ ก็กดเลือก x มานะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคครับ เขาก็จะหาสัมประสิทธิ์ให้นะครับ ที่ตรงบริเวณนี้นะครับ ครับ ก็บอกว่าเนี่ย y นะครับ เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกกับห้านะครับ ก็ตามที่เราเขียนไว้ในสมการเมื่อกี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ทำแบบหลายตัวแปรบ้างนะครับ ก็มี x หนึ่ง x สอง แล้วก็ y นะครับ ก็อันนี้ผมลองสุ่มค่าบ้างนะครับ ไม่เรียงค่านะครับ rand between ก็โทษทีใช้ rand array นะ rand array สุ่มมาสิบตัวนะครับ น้อยสุดคือ ห้า มากสุดคือ สิบแล้วกันนะครับ ยี่สิบแล้วกันนะครับ integer true นะครับ นะแล้วก็ อีกอันนึงนะครับก๊อปมานะครับแต่ว่าคราวนี้ จะเปลี่ยนช่วงใหม่แล้วก็ให้เป็นเลขทศนิยมบ้างก็ได้นะครับ เดี๋ยวก๊อปสูตรมานะครับ เอาเป็นช่วง สาม ถึง เจ็ด แล้วกันนะครับ เป็นทศนิยมนะครับ โอเค อันนี้ก็สมการนะครับก็คือ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง บวกกับ ห้า เอ็กซ์ สอง บวก สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็น สอง คูณกับ เอ็กซ์ หนึ่ง ตรงนี้นะครับบวกกับ ห้า คูณกับ เอ็กซ์ สอง นะครับ บวกกับ สิบเอ็ด นะครับ นี่คือ y นะครับ โอเค ก็เหมือนเดิมครับเราต้องการจะหาความสัมพันธ์นะหาสมการ นะครับของ y แล้วก็ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับ เราก็มาที่ แท็บ data นะครับแล้วก็เลือกที่ data analysis แล้วก็มาที่ regression นะครับ แล้วก็กดโอเค ก็ระบุ ค่า y ไปนะว่าอยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ระบุ x นะครับ เป็นสองตัวแปรก็ได้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ นะครับเขาก็บอกเลยครับว่าเนี่ยหาเป็นสัมประสิทธิ์ให้นะครับ สัมประสิทธิ์ของ เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือสองนะครับ ก็คือ y นะครับเท่ากับ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับบวกกับ ห้า เอ็กซ์ สอง บวก สิบเอ็ด นะครับ เขาก็จะหาเรื่องของสัมประสิทธิ์แล้วก็หา จุดที่มันตัดแกนแกน y ให้นะครับ เรียกว่าเป็น intercept นะครับ คราวนี้มาดูประโยชน์บ้างนะครับการในการใช้งานนะก็อาจจะใช้ในการที่จะหาสมการที่อธิบาย ระหว่างตัวแปรต่างๆนะครับ เช่น ราคาบ้านนะครับราคาบ้าน ราคาบ้านเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบอาจจะเกิดจากห้องน้ำห้องนอนนะครับมีกี่มีกี่ห้องนอนมีกี่ห้องน้ำนะครับ มีกี่ชั้นนะครับที่ดินเท่าไหร่กี่ตารางวานะครับ เราก็ทำเหมือนเมื่อกี้ครับก็ลองลองหาสมการดูนะครับ ก็ไปที่ data analysis นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ regression นะครับกดโอเคนะครับ ผมก็เลือก ค่า y นะก็คือราคาบ้าน แล้วก็ x นะครับก็คือ อันนี้ครับ ก็คือเนี่ยห้องนอนห้องน้ำชั้นแล้วก็พื้นที่นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ก็ได้มาแล้วครับเป็นสมการนะครับ สมการก็คืออันนี้ครับ ราคาบ้านนะครับ เท่ากับ ห้าหมื่น คูณกับราคาคูณกับจำนวนห้องนอนนะครับ บวกกับ หนึ่งหมื่น คูณกับ จำนวนห้องน้ำนะครับ บวกกับ หนึ่งแสน คูณกับจำนวนชั้นนะครับ บวกกับ สองหมื่น คูณกับพื้นที่นะครับ ก็มาดู intercept นะครับ อันนี้มันมีค่าน้อยมากนะครับ มันคือ สี่คูณสิบกำลังลบสิบนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นศูนย์แล้วกันนะครับ มันก็ได้สมการมาแล้วนะครับ นะครับ ราคาบ้านนะครับ price เท่ากับ ห้าหมื่น ผมเขียนว่า ห้าสิบเค แล้วกันนะ นะครับ ห้าหมื่น คูณ bed นะครับ บวกกับ หนึ่งหมื่น นะครับ คูณกับห้องน้ำนะครับ bath นะครับ บวกกับ หนึ่งแสน คูณกับ floor นะครับ บวกกับ สองหมื่น คูณกับ area นะครับ ก็ได้สมการมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับ ว่าสมการนี้มันจะให้ผลที่ตรงไหมนะครับ ก็กลับไปที่ตัว data ใหม่นะครับ นะ ก็ลองใส่เข้าไปนะครับ อันนี้คือราคาที่มาจากสมการนะนะครับ ก็เขียนเข้าไปนะครับว่าเนี่ยเท่ากับ ห้าหมื่น คูณกับ ห้องนอนนะครับ บวกกับ หนึ่งหมื่น คูณกับ ห้องน้ำ บวกกับ หนึ่งแสน คูณกับจำนวนชั้นนะครับ บวกกับ สองหมื่น คูณกับ ที่ดิน นะครับ อันนี้เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ ถ้าเราลองจับมาลบกันนะครับ ดู error นะนะครับ ก็เห็นว่ามันเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ นะอันนี้ก็คือเรื่องของการใช้ regression นะครับในการที่จะทำนายราคาของบ้านนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลสมมุติขึ้นมานะครับ ก็ผลมันก็เป๊ะมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดในความเป็นจริงมันก็จะมี error นะครับ เกิดขึ้น แล้วก็สมการที่เขาให้มาเป็นสมการเชิงเส้นนะนะครับ ก็คือ แล้วก็เป็นสมการกำลังหนึ่งนะครับ ก็คือ ก็คือคูณห้องนอนตรงๆเลยนะครับ เป็นมีสัมประสิทธิ์คูณกับ เนี่ยตัวแปรตัวแรกนะครับ ห้องนอนนะครับ ไม่มีกำลังหนึ่งกำลังไม่มีกำลังสองไม่มีกำลังสามไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือสัมประสิทธิ์คูณตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็บวกกับ สัมประสิทธิ์ที่หามาได้เนี่ยคูณตัวนี้ไปเลยนะครับเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ผลมาเป็นราคานะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเรื่องของ regression ใน Excel นะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างเรื่องของ การนำไปใช้งานนะครับ